วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของชุดใหม่ตู้โกลอยันนะครับ ปกติเป็นตู้ที่เราต้องรอถึง 90 วัน ชุดใหม่จะมา แต่ว่า patch นี้เรารออีกแค่ 62 วัน ชุดก็จะมาอีกแล้ว โอ้โห เร็วขึ้นตั้ง 30 วันนี่ผมต้องดีใจไหมครับเนี่ย แพ็คโครงกระดูกเลดี้กาก้านะครับ ก็เป็นชุดผู้สาวมนุษย์กะโหลก ใส่แล้วออกแนวฉยองฉยองอะไรประมาณนี้นะฮะ และตรงรองเท้ามีปีศาจลูกตาด้วยนะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปีเตอร์ มาเป็นคู่เลยนะครับ ไหนดูของในตู้สิ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เปลี่ยนไปกี่ทีของในตู้นี่ก็ยังคงมีเหมือนเดิม มาวันนี้เลข lucky มีอยู่ 60 นะครับ ไหนลอง example ทีหนึ่งดิ เฮ้ย นี่ โอ้โห เสื้อ 24 ชั่วโมง 10 ครั้งดีกว่า มาดูกันว่าเลข lucky จะจบเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ มา ครั้งที่ 1เกลือไป ต่อเลยครั้งที่ 2 แล้วก็ 3 มา ตามด้วย 4 ไปด้วย 5 แล้วก็มา 6 แล้วก็ 7 แล้ว 8 แล้ว เรียบร้อย ครั้งที่ 9 มาเลย มาไวไปหน่อยนะแม่อยากจะกดสัก 700-800 ใบ ไหนขอสโลว์ภาพช้านิดนึงนะฮะ เมื่อกี้เลข lucky เราไปจบที่เท่าไหร่ครับ ขอดูเลข lucky หน้าตู้แบบชัดๆ เน้นๆหน่อย จะได้เป็นข้อมูลให้ทางบ้านนะฮะเลขนี้เลยนะครับ เอาจริงชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นชุดสายฟรีที่มันเป็นคอนเทนต์ที่อยู่คู่กับ freefire มา 7-8 ปีแล้วนะ ไอ้ตู้โกลอยันเนี่ย ก็ตามเก็บอยู่ทุกชุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเล่นจริงกันเลยนะครับ ชุดแม่สาวเลดี้กาก้าใส่เล่นจริงเป็นไงบ้าง ใครสุ่มแล้วโดนคนละกี่ครั้งอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะจอ <laughs> วันนี้มาลงกันที่หาดตะวันอีกแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนโซนที่ไม่เคยไปบ้างกันละกัน มุ่งหน้าตรงไปที่กังหันลมนะฮะ แม่มองไปข้างล่างนี่ก็คือเห็นกังหันชัดเจนนะ เป็นกังหันที่เอาไว้ปั่นเกลือจากทะเลขึ้นมาไว้ในตู้สุ่ม ปกติกังหันเขาเอาไว้ทำอะไร ปั่นลมหรือว่าประดับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เฮ้ย มีคนลงกับเราด้วยนะ มีคนลงใกล้ๆแบบนี้ผมบอกเลย เตรียมมีเรื่องแน่นอน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย อ๋อ อยู่นู่นหนอ เอ้า เฮ้ย แจ็คกี้
พบศัตรูแล้ว
ว่าไงมนุษย์ลิง
ขอบคุณนะ
หลังมาหลังมา เอ้าแจ็คกี้ แถวบ้านเรียก double ล้ม เฮ้ย สวย อ๋อ เขามาด้วยกัน ตีเดียวกับไอคนที่ลงเมื่อกี้นั่นแหละ ใช่ปะน่าจะใช่ เขารีบมาชาร์จเราไง แต่โทษทีพี่อยู่ที่สูง
skill ค้นหาและทำลายเลย
ล้ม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  ไปหมด3คน ต้องเหลืออีกหนึ่ง ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ แต่อยู่ไหนไม่รู้ เราจะปล่อยให้นายมีชีวิตรอดไปก่อน เดี๋ยวผีกระดูกค่อยออกอาละวาด วันนี้เดี๋ยวเราเล่น VSS กันดีกว่านะครับ ปืนโกงอันดับหนึ่งในแพทนี้ ไปซื้อจากตู้ใจได้เลย เจ๊เจ๊ VSS กระบอกหนึ่งครับ เจ๊นี่เหมือนรู้งานนะ ปืนไหนบัฟมีขายในตู้ตลอด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ซ้ายซ้าย แล้วแจ็คกี้มียาไหมนะ่ะ เอายาไปกินก่อน ไอยากล่องนี้มันพันหรือมันกิน มันพันสิ มันเป็นยาพัน มันไม่ใช่ยากิน ไม่ใช่นี่หว่า คนนี้แค่ล้ม คนละคนกับแก๊งเมื่อกี้
Okay.
ขอดูดกระสุนหน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่เอาไปเล่นเองไอ้น้อง แสดงว่าเพื่อนเขาอ่ะน่าจะอยู่ในเมืองอีกคนหนึ่งนะ เพราะว่าคนนี้ไม่ใช่ นี่ไง ใช่ไหมน้องสาวจะมาชุบเพื่อนหนอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาแค่ล้มนี่หว่า เพื่อนเจ้าอยู่ไหนจงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อ้าวตายเลย จะหลอกผีซะหน่อยตายเฉย ไม่ใช่คนสุดท้ายที่เราตามหา แสดงว่าเขาอาจจะหนีไปชุบกันแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นแก๊งตี้ใหม่แล้ว นี่สังเกตด้านหลัง กังหันลมยักษ์ อันใหญ่มาก และนี่ก็คือชุดใหม่ตู้โกที่เรารอมา 2-3 เดือนนะครับ เป็นชุดที่รอนานมากสำหรับสายฟรี แต่ว่าความสวยเนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าการรอคอยยังไงก็ไม่รู้นะครับ
Somebody's watching me, is my anxiety.
ข้าจะออกตามล่าผู
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
้รอดชีวิตบนเกาะแห่งนี้ ผีวิ่งเลย โดนยิงปุ๊บวิ่งปั๊บ วิ่งมายิงนั่นแหละ ผีก็มีลูกปืนนะ น้องผักกาดบูดมาก นี่ชื่อเหรอเนี่ย ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง 56.4% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ สำหรับชุดฟรีในตู้โกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคะๆกันไปนะฮะ บางรอบเนี่ยก็สวย บางรอบก็ก่ำแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางก่ำมากกว่า นานๆจะมีชุดสวยมาสักทีหนึ่งนะครับ คืออนาคตถ้าเกิด GM เขาทำแบบว่า
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ตู้หนึ่งมี 2-3 ชุดให้เราเลือกได้1ชุดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นอีกลูกเล่นที่มันจะทำให้มีความว้าวสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับ และใครมา วิ่งอะไรครับ นี่โชว์ท่ายากด้วยเป็นไง นี่ท่ายากเล่นท่ายิง จะล่วงคารางไหมเนี่ย ลงดีกว่า เพราะบนรางเนี่ยมันอันตราย ตามมาผีน้อยแจ็คกี้ เดี๋ยวพาไปหลอกคน เอาไปไหนแล้วล่ะ คิดว่ามาชุบเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยสวย โฮเมอร์ หาเจอหมด หลังกำแพง อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนแจ็คกี้ซะงั้น คือแบบอนาคตผมก็หวังอยู่นะ อยากจะเห็นตู้โกที่มันมีความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ อย่างเช่นรอมา 60 วัน เปิดมาปุ๊บนี่ โอ้โห ชุดแบบอย่างแจ่มเลย แล้วมี 3 ชุดให้เลือก แต่ว่าเลือกได้แค่ชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ดูอยากสุ่มอยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าไอเหรียญโกเนี่ยเรามีกันเป็นหมื่นเป็นแสน
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนมีกี่หมื่น เพื่อน ถามไม่ตอบ เพื่อน วิ คมจัดคนนี้ ยิงตึงจัด คนนี้เป็นนี่ว่า เห็นโดดลงมาจะมาเอาผมนะน่ะ ไม่ธรรมดา ประมาทไม่ได้เลย หงอยเลย ผีหงอยเลย อุ้ย
พบศัตรูแล้ว
บังอาจ ยิงแจ็คกี้ได้ไง เฮ้ย และใครมาโยน M79 อ้าว สวยดีครับ ไปไหนครับน้อง เจอ M79 พี่หน่อย โอ้ อ้าว ผักกาดบูดมาก คนเดิมนี่หว่า เพิ่งสังเกตชื่อ เฮ้ย แล้วใครแว้น จอดจอดจอด ไอ้น้องจอด ไม่รู้เรื่องเลยขับรถลงกระโดดมาให้ยิงอีก ข้าจะสะกดวิญญาณเจ้าไว้ใต้ต้นมะม่วงแห่งนี้ เจ้าจงลงไปคุยกับรากมะม่วง <laughs> เฮ้ย ไปดีกว่า ยิงเยอะเปลืองกระสุน ก่อนอื่นเราต้องไปชุบแจ็คกี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มีตู้เจ๊ แต่ว่ามีคนหรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ๆคือผมมาถึงแล้ว ผมชุบผมเปิดก่อน ห้ามใครแย่งด้วย เจ๊เจ๊ จัดบัตรทองให้1ใบครับ เฮ้ย ทางปลอดโปร่ง โล่งสะดวก จัดมาด่วนเลยเจ๊ อ้าว เหรียญไม่พอสภาพ รอแป๊บหนึ่งเจ๊ เดี๋ยวหาตังก่อน มันใช้600เรามี400ผีขาด200อนาถมาก เอาละได้มาแล้ว200รีบกลับไปที่ตู้เจ๊โดยด่วน หวังว่าจะไม่มีใครแย่งเรานะจ๊ะ ขอก่อนได้ไหมอ่ะ มันมีคนชุบหรือยังอ่ะ ยังไม่มีหรอก ถ้ามีเขาต้องโผล่มาแล้วแหละ แต่เมื่อกี้มีคนยิงกัน ผมว่าน่าจะทัน อ้อมมาขนาดนี้ มันต้องได้ชุบแล้วแหละ เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่ง รีบมาด่วนเลยแจ็คกี้ เฮ้ย มาไงล่ะไอ้น้อง หมดตี้ <laughs> แกไม่รู้จักเจ้าแม่ M79 ซะแล้ว ก่อนข้าจะตายเนี่ยข้ายิง M79 ใส่ตัวเองมาก่อน พูดเพื่อ ไอคนนี้ก็เล่นปืนระเบิดเหมือนกัน แต่เป็น น่าจะปืนพกนะ FGL หรือเปล่า เมื่อกี้เอามาไล่ยิงจ่อผมอยู่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้หน้ามีหน้ามี หน้ามี1111 <laughs> เม็ดเดียวพอ ข้าจะส่งเจ้า ให้กลายเป็นวิญญาณเฝ้าเกาะสามเหลี่ยมแห่งนี้ ลงไปคุยกับลากมะม่วงพร้อมกับไอตัวใต้ต้นไม้เลย เฮ้ย ข้างหน้าสอง ไปหนึ่ง รู้จักป่าปืนโกงโนหนึ่งอะ แพทนี้พี่เอาไว้น้อง เหลือคนหนึ่งข้างหน้า หลังรั้วหลังรั้ว หลังรั้วเลยแจ็คกี้ตามมาตามมา
Okay.
เฮ้ย สวย สวยมากแจ็คกี้เหลือสองคน ตรงนั้นน่ะคนหนึ่ง เผลอๆน่าจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยแหละ และทำเลเราอย่างเอา เราอยู่สูงเฮ้ยนี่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  เปิดก่อนได้ปูดล่วงหนึ่ง อีกคนเดียว หลังต้นไม้ ขอญาต Fire in the hole
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เต็มเต็ม บอกเลยคนนี้ โอกาสรอดน้อยมาก ค้ำไว้แจ็คกี้ เฮ้ย ไม่โดนเฉย จะปิดด้วย M79 ซะหน่อย รอดมาได้ยังไงก่อน โอ้ M79 ไม่ได้เล่นนาน แรงจัด นัดเดียวล่วงนะฮะ เกาะเกอะไปหมดอ่ะ โอเค ก็ตามนี้สำหรับชุดโกรยันนะครับ ก็เชื่อว่าสายฟรีน่าจะไล่สุ่มกันทุกคนนะฮะ เพราะว่าเหรียญที่เรามีเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรจริงๆ ก็มีแต่ตู้นี้แหละที่เป็นความหวังของสายฟรีนะครับ หวังว่าในอนาคต GM จะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้เราได้ใช้เหรียญสุ่มกันบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอกตรงๆว่าแต่ละคนเนี่ยเหรียญล้นมาก